อาจารย์หนูทองนะครับพัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์เซียนป่องนะครับเปิดเบี้ยฉอหกมาฉอห้า เตรียมขึ้นเป็นม้าซ้าย อาจารย์หนูทองนะครับเดินเบี้ยชอช้างสี่ อาจารย์เซียนป่องพัฒนาม้าขึ้นมาฉอหก อาจารย์หนูทองพัฒนาม้านะครับไปที่จอจานสอง อาจารย์เซียนป่องพัฒนาโคนขึ้นมาฉอเจ็ด อาจารย์หนูทองพัฒนาโคนขึ้นฉอสอง อาจารย์เซียนป่องปูเบี้ยจอหกมาจอห้า อาจารย์หนูทองนะครับนำเรือมาใช้งานที่ชอช้างหนึ่ง เตรียมที่จะขึ้นเป็นม้าเทียมสู้กับไม้โยงซ้ายนะครับ อาจารย์เซียนป่องนะครับพัฒนาโคนขึ้นมางอเจ็ด จะขึ้นเป็นม้าซ้ายโคนผูกโคน อาจารย์หนูทองพัฒนาม้านะครับมาที่งองูสอง อาจารย์เซียนป่องเดินเบี้ยงอหกมางอห้า เป็นม้าซ้ายปูสามเบี้ยกลางกระดาน อาจารย์หนูทองนะครับแก้เกมม้าซ้ายปูสามเบี้ยด้วยการเดินเบี้ยจอหกไปจอห้า อาจารย์ป่องทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมา อาจารย์หนูทองขยายเบี้ย คอสามไปคอสี่ อาจารย์เซียนป่องนะครับลำเลียงโคนขึ้นมาจอจานหก อาจารย์หนูทองไหลโคนนะครับขึ้นไปชอช้างสาม เตรียมขึ้นไปชอสี่ครับ อาจารย์เซียนป่องไม่ยอมให้อาจารย์หนูทองนำโคนขึ้นไปครับ จึงยอมเสียเปรียบนอกในแทนนะครับเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา อาจารย์หนูทองจึงโจมตีก่อนทันทีด้วยการกินแลกเบี้ยไล่โคน อาจารย์เซียนป่องแก้เกมกลับด้วยการนำเบี้ยสูงนะครับกินเบี้ยแต้มนี้หงายไล่ม้า อาจารย์หนูทองใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน อาจารย์เซียนป่องเดินโคนขึ้นมากิน จังหวะนี้อาจารย์หนูทองนะครับลำเลียงโคนขึ้นงอสาม อาจารย์ป่องเดินเรือชอช้างแปด อาจารย์หนูทองนะครับนำโคนขึ้นชอช้างสี่แลกทันที จังหวะนี้อาจารย์ป่องเลือกที่จะนำโคนบุกเข้ามากลางกระดาน อาจารย์หนูทองตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์ป่องนำม้าบุกกินเข้ามา อาจารย์หนูทองนะครับมองเห็นว่าม้าแต้มนี้ของหมากดำยืนดีเหลือเกินนะครับ จึงนำม้าตัวล่างนะครับขึ้นมาตานี้นะครับเพื่อแลก อาจารย์เซียนป่องตัดสินใจกินแลกเลยครับ เพื่อได้เดินก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์หนูทองกินตอบ อาจารย์เซียนป่องลำเลียงโคนขึ้นมาจอหก อาจารย์หนูทองนะครับนำโคนบุกขึ้นไปด้านริมเส้นนะครับโจมตีเบี้ย อาจารย์ป่องนะครับยอมเสียเบี้ยริมนะครับ เพราะถ้าไปผูกนะครับก็จะเสียจังหวะ จังหวะนี้จึงนำเม็ดนะครับขึ้นมา หนูทองนะครับมองเห็นว่าเรือนะครับ กดต่อเรืออยู่ จึงเดินเบี้ยริมนะครับบุกขึ้นไป ตั้งใจที่จะนำเบี้ยริมนะครับกินแลก อาจารย์เซียนป่องนำเม็ดมาผูก อาจารย์หนูทองบุกทันทีด้วยการกินแลกเบี้ยไล่เม็ดครับ จังหวะนี้ถ้าหากอาจารย์ป่องใช้เม็ดกินนะครับอาจารย์หนูทองจะใช้โคนกินเบี้ย แล้วจะได้กินเม็ดอีกนะครับ ดังนั้นดีที่สุดอาจารย์ป่องต้องนำเบี้ยริมนะครับเข้ามากิน อาจารย์หนูทองถอยโคนกลับมา เกาะเบี้ยจุดอ่อนไว้ครับ อาจารย์ป่องนำเรือออกคลอง อาจารย์หนูทองนะครับงัดวิชาเรือมเหสวนขึ้นมาใช้ครับ เรือกอสองครับ ประโยชน์ของเรือมเหสวนนะครับสามารถที่จะเล่นมาในแนวสองนะครับ อาจารย์ป่องเดินเบี้ยริมกอหกมากอห้า อาจารย์หนูทองนะครับยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์ป่องนะครับเลือกเดินแต้มเรือมเหสวนเช่นเดียวกัน อาจารย์หนูทองนำเรือมาใช้งานที่คอสอง อาจารย์ป่องนะครับขยับขุนไปที่งอแปด อาจารย์หนูทองนำเรือลงมาที่ชอหนึ่ง ป้องกันไม่ให้เรือดำมากดต่อขุนนะครับ อาจารย์ป่องนำเรือที่กอเจ็ดนะครับมาคอเจ็ด อาจารย์หนูทองนำเรือที่คอสองมาจอสองครับ อาจารย์ป่องนำเรือที่คอเจ็ดมางอเจ็ดกดต่อขุนท่านอาจารย์หนูทองบ้าง อาจารย์หนูทองลำเลียงเม็ดนะครับขึ้นไปหน้าขุน อาจารย์ป่องเลือกพัฒนาม้านะครับขึ้นไปทางด้านขวาด้านริมเส้นนะครับเป็นม้าอุปการขวา จะนำม้าลงบ่อนะครับอาจารย์หนูทองจึงตั้งรับด้วยการลำเลียงเม็ดขึ้นไปเป็นเม็ดซ้าย อาจารย์ป่องต้องการที่จะนำม้าเข้ามาใช้งานให้ได้นะครับจึงตัดสินใจนำเบี้ยในนะครับกินออกนอก เพื่อเปิดให้เรือได้กดต่อขุนนะครับ อาจารย์หนูทองใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์ป่องได้จังหวะนำม้านะครับ ขึ้นมาที่คอห้า เบี้ยของหมากแดงกินม้าไม่ได้นะครับเพราะถูกเรือกดต่อขุนอยู่นะครับ ถือว่าม้าแต้มนี้มาถูกจังหวะมากนะครับเพื่อเตรียมมาลงบ่อ ตอนนี้หมากดำเกาะกินเบี้ยริมอยู่นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับจึงนำเรือไปผูก อาจารย์เซียนป่องนำม้าบุกเข้ามาเกาะกินเม็ด อาจารย์หนูทองเดินขุนไปผูก อาจารย์ป่องนะครับยกม้าถอยกลับไปโจมตีเบี้ย อาจารย์หนูทองเดินขุนไปผูก อาจารย์ป่องเลือกเดินโคนมาแลกครับ อาจารย์หนูทองตัดสินใจกินแลก อาจารย์ป่องใช้ม้านะครับมากิน อาจารย์หนูทองนะครับวางแผนเตรียมนำม้านะครับมายืนที่ตาชอช้างสี่ให้ได้ จึงยกม้ามาตานี้ครับ โดยมีเรือมเหสวนนะครับคอยผูกนะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์เซียนป่องยอมเสี่ยงเล่นนะครับ ตัดสินใจเด็ดขาด นำม้านะครับแลกกับเบี้ย มาดูนะครับว่า มีจุดประสงค์อะไรนะครับ อาจารย์หนูทองกินตอบ อาจารย์ป่องนำเรือตีรุก อาจารย์หนูทองนะครับขยับขุนหลบ อาจารย์ป่องนำเรือนะครับที่ยอแปดมาตีรุกยอสาม บังคับเรือท่านอาจารย์หนูทองขึ้นไปปิด อาจารย์ป่องกินเรือรุกครับ อาจารย์หนูทองกินตอบ อาจารย์ป่องได้โอกาสนำเรือมาตีรุกกินเม็ด อาจารย์หนูทองเดินขุนขึ้นไป อาจารย์ป่องนะครับนำเรือกินเม็ดและจะกินเบี้ยคว่ำอีกตัวหนึ่ง จังหวะนี้อาจารย์หนูทองนำขุนนะครับบุกขึ้นไปไล่เม็ด ตอนนี้สถานการณ์เป็นอาจารย์หนูทองนะครับ มีม้านะครับสู้กับเม็ดเบี้ยถือว่าเป็นต่อสักหมากนะครับ อาจารย์เซียนป่องต้องรีบหาเสมอให้ได้นะครับ อาจารย์เซียนป่องตัดสินใจเด็ดขาดนะครับยอมทิ้งเม็ดนะครับแล้วก็กินเบี้ยแต้มนี้ อาจารย์หนูทองเดินม้าไปผูก อาจารย์ป่องนะครับ เล่นแต้มเบี้ยเข่าลอยไล่ม้า บังคับอาจารย์หนูทองนะครับถอยขุนกลับมากิน อาจารย์ป่องดึงเม็ดถอยกลับไป อาจารย์หนูทองนะครับนำขุนขึ้นไป อาจารย์ป่องเดินเรือจับกินม้า อาจารย์หนูทองนะครับโยกม้าบุกขึ้นไป อาจารย์ป่องนำขุนขึ้น อาจารย์หนูทองนะครับกลับม้ามาไล่เรือ อาจารย์ป่องนำเรือหลบมาตีรุก อาจารย์หนูทองขยับขุนนะครับเข้าสู่กลางกระดาน อาจารย์ป่องขอกดขุนก่อนครับ ไม่ให้ม้าขยับ จังหวะนี้อาจารย์หนูทองนำเรือออกคลองครับ เพื่อเตรียมไปกดต่อขุนหมากดำนะครับ อาจารย์ป่องได้โอกาสนำเม็ดลอยรุก อาจารย์หนูทองถอยขุนนะครับมาไล่กินเรือ อาจารย์ป่องเกาะกินเบี้ย อาจารย์หนูทองตอบโต้ด้วยการนำเรือไปตีรุกครับเพื่อจะได้กินเม็ด ถ้าหลบขุนนะครับจะเสียเม็ด อาจารย์ป่องนะครับเลือกใช้เม็ดนะครับถอยไปปิด อาจารย์หนูทองได้โอกาสนำขุนนะครับเข้าไป อาจารย์ป่องขอกดต่อขุนนะครับ เพื่อดึงม้าไว้ไม่ให้เดิน อาจารย์หนูทองเดินเรือยอหก ป้องกันเม็ดมารุก อาจารย์ป่องยืดเรือ อาจารย์หนูทองนะครับตัดสินใจลอยเบี้ยขึ้นไปแลก อาจารย์ป่องนำเบี้ยเข้ามากินไล่ม้า อาจารย์หนูทองใช้ขุนกิน ยังเป็นม้าสู้กับเม็ดเบี้ยอยู่นะครับ อาจารย์ป่องตีรุกครับ อาจารย์หนูทองหลบ อาจารย์ป่องเดินเรือนะครับขอหนึ่ง จะมาเกาะกินเบี้ยริมด้วยนะครับแล้วก็ผูกเบี้ย อาจารย์หนูทองนะครับโยกม้านะครับลงมาในตำแหน่งม้าซ้ายไล่เรือ อาจารย์ป่องนำเรือตีรุก อาจารย์หนูทองขยับขุนไปที่งองูห้า อาจารย์ป่องจับกินม้าครับ อาจารย์หนูทองโยกม้าขึ้นไป รุก อาจารย์หนูทองนะครับหลบขุน อาจารย์ป่องนำเรือมาตานี้ ม้านะครับลงมาใหม่ จับกิน จังหวะนี้ได้โอกาสนำม้าบุกขึ้นไปครับ โจมตีเบี้ยขอไข่หกนะครับ อาจารย์ป่องต้องก่อกวนไว้ครับตีรุก ขุนนะครับลงมาตานี้ รุกอีกครับ ขุนหลบมา รุกอีกครับ หลบครับ จังหวะนี้เม็ดขึ้นมา อาจารย์หนูทองนะครับ ได้กินเบี้ยแล้วนะครับ รุกครับ ขุนหลบไปตานี้ครับ อาจารย์หนูทองโยกม้านะครับมาที่คอสี่เกาะกินเม็ดและเบี้ยริม อาจารย์ป่องตีรุก อาจารย์หนูทองนะครับ ขยับขุนหลบ รุกครับ ขยับขุนหลบ เรือรุกครับ ขยับขุนหลบ รุกอีกครับ หลบครับ ตีรุก อาจารย์หนูทองต้องตัดสินใจไม่ให้ล้อเลียนนะครับ นำขุนมาติดกินเรือ อาจารย์ป่องได้โอกาสนำเรือคร่อม ม้าและเบี้ย อาจารย์หนูทองจังหวะนี้ตัดสินใจใช้เรือรุก ขุนลงไปครับ ถ้าหมากแดงนำม้านะครับกินเม็ด หมากดำก็จะได้กินเบี้ย ซึ่ง ถ้าหมากแดงเหลือเรือม้าขุน นะครับ จะทำอะไรหมากดำไม่ได้เสมอกันนะครับ ดังนั้นอาจารย์หนูทองจะต้องรักษาเบี้ยริมไว้นะครับ จึงเลือกถอยม้ามาผูก และในเกมนี้นะครับผม อาจารย์หนูทองได้กดดันเวลาท่านอาจารย์เซียนป่องอย่างหนักนะครับ แม้ว่าอาจารย์เซียนป่องจะตั้งรับเกมกลับมาสูสีนะครับผม แต่เวลาเป็นรองนะครับทำให้ เข็มตกก่อนนะครับ ส่งผลให้เกมที่หนึ่งนี้นะครับเป็นท่านอาจารย์หนูทองนะครับ ขึ้นนำไปก่อนนะครับเป็นฝ่ายชนะ นะครับชนะเวลาแล้วก็เป็นต่อสักหมากนะครับผม